สวัสดีปีใหม่ครับท่านผู้ชมครับขอต้อนรับเข้าสู่รายการฟันธงกับผมจอมเพชรประดับนะครับเปิดศักราชใหม่สังคมไทยก็ยังคงขัดแย้งยังคงมีปัญหา ความขัดแย้งกันอยู่ในสังคมนะครับถึงแม้ว่าความขัดแย้งที่เกิดขึ้นเป็นเรื่องความคิดทางการเมืองที่แตกต่างกันแต่ก็ได้นำมาซึ่งความเสียหายให้กับประเทศในหลายมิติด้วยกันนะครับวันนี้คณะกรรมการการเลือกตั้งนั้นก็ได้มีการสรุปผลการรับสมัครนะครับสสบัญชีรายชื่อซึ่งมีพรรคการเมืองส่งผู้สมัคร53 พรรคนะครับแล้วก็สสแบบแบ่งเขตนั้นก็มีผู้สมัคร 1,272 คนใน 77 จังหวัดนะครับแต่ว่ามี 5 จังหวัดที่ไม่สามารถที่จะดำเนินการการรับสมัครได้แล้วก็มีอีก 8 จังหวัดนะครับที่ไม่มีผู้สมัครซึ่งส่วนใหญ่ก็จะเป็นจังหวัดในภาคใต้ทั้งนี้เนื่องจากว่าผู้ชุมนุมของกลุ่มกปปส.นั้นได้เข้าไปขัดขวางในการดำเนินการรับสมัครของคณะกรรมการการเลือกตั้งในระดับจังหวัดนะครับแล้วก็มี จังหวัดต่างๆในจังหวัดภาคใต้เองก็มีการลาออกกันด้วยนะครับกกต.ในขณะเดียวกันนะครับวันนี้ทางคณะกรรมการการเลือกตั้งก็ได้มีการหารือกับ2พรรคการเมืองใหญ่นะครับเป็นตัวแทนของ2พรรคการเมืองแต่ว่าก็ยังไม่มีข้อสรุปนะครับว่าสุดท้ายแล้วจะมีข้อยุติหรือจะหาทางออกร่วมกันอย่างไรแต่ที่น่าสนใจกว่านั้นก็คือการที่คุณสุเทพเทือกสุบรรณเลขาธิการกปปส.นั้นประกาศว่าวันที่13มกราคมนี้ก็จะมีการชัตดาวน์หรือมีการปิดกรุงเทพมหานครอีกครั้งหนึ่งนะครับซึ่งก็หลายคนก็หวั่นๆกันเหมือนกันนะครับว่าการปิดกรุงเทพมหานครในวันที่13มกราคมนั้นจะนำมาซึ่งความเสียหายมากน้อยแค่ไหนอย่างไรนะครับเรามาวิเคราะห์กันต่อนะครับว่าทางออกของปัญหารวมทั้งการที่จะคลี่คลายสถานการณ์เพื่อจะนำไปสู่การที่จะให้เกิดความสงบเรียบร้อยในการดำเนินการเลือกตั้งนั้นจะมีทิศทางเป็นอย่างไรรายการฟันธงคืนนี้จะพูดคุยกับอาจารย์อัษฎางค์ ปาณิกบุตรนะครับอาจารย์เป็นสมาชิกสภาพัฒนาการเมืองและเป็นนักวิชาการอิสระด้านรัฐศาสตร์นะครับเดี๋ยวพักกันครู่เดียวครับช่วงหน้าพูดคุยกันครับ
การเลือกตั้งเป็นสิทธิ์และหน้าที่แต่ถ้าจะให้ดีเข้าคูหาทุกครั้งต้องกากบาทถูกวิธีด้วยชอบใครหมายเลขใดก็จำเอาไว้นะครับและนี่บัตรดีที่กากบาทถูกต้องทำเครื่องหมายกากบาทให้ชัดเจนอยู่ในช่องทำเครื่องหมายกากบาทให้จุดตัดอยู่ในกรอบสี่เหลี่ยมไม่เขียนข้อความหรือขีดค่าให้เลอะเทอะเปรอะเปื้อน ส่วนใครที่กากบาทแบบนี้เป็นบัตรเสียแน่นอนทำเครื่องหมายอื่นที่ไม่ใช่กากบาทเครื่องหมายกากบาทอยู่ระหว่างช่องทำเครื่องหมายจุดตัดของกากบาทอยู่นอกช่องทำเครื่องหมายกากบาทมากกว่า1ครั้งในช่องเดียวกันเขียนข้อความหรือทำเครื่องสังเกตในบัตรเลือกตั้งแล้วอย่าลืมนะครับหย่อนบัตรเลือกตั้งลงในหีบด้วยตนเองทุกครั้งเข้าใจแบบนี้แล้วเข้าคูหาทุกครั้งต้องกากบาทให้ถูกวิธีด้วยนะครับกกต.สุจริตโปร่งใสและเที่ยงธรรม
แขกรับเชิญที่จะมาวิเคราะห์เรื่องของการเมืองและการเลือกตั้งวันที่ 2 กุมภาพันธ์ 2557 นั้นจะเกิดขึ้นได้หรือไม่อย่างไรนะครับอาจารย์อัษฎางค์ ปาณิกบุตรอาจารย์ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีปีใหม่อาจารย์ครับ
เช่นเดียวกันครับ
ขอบพระคุณมากนะครับที่ร่วมรายการอาจารย์คิดอย่างไรถ้าหากว่าการรับสมัครในบางจังหวัดนะในภาคใต้ 5-8 จังหวัดด้วยซ้ำไปที่ไม่มีทั้งผู้สมัครหรือไม่สามารถรับสมัครได้นั่นหมายความว่าการจะดำเนินการรับสมัครหรือว่าการเลือกตั้งวันที่ 2 กุมภาพันธ์จะเกิดขึ้นได้ไหมครับ
ได้ครับมันอยู่ที่กกต.ไง
ได้เหรอฮะ
ครับ
แต่ว่าถ้าเกิดว่าเปิดไปแล้วสุดท้ายไม่สามารถที่จะมีสสได้ 95% ของจำนวนสสทั้งหมด
ครับ
อันนี้จะเป็นโมฆะไปเลยไหมฮะหรือทำยังไง
ไม่ฮะ ในมาตรา 93 นี่เขาให้เวลาต่อ
ครับ
เพียงแต่ว่าถ้าไม่ได้ 95% เนี่ยเปิดสภาไม่ได้
ครับ
การเปิดสภาไม่ได้ก็คือไม่สามารถตั้งอะไรได้
ประชุมสภาไม่ได้ครับ
คือเปิดสภาก็คือประชุมนัดแรกไม่ได้ถ้าไม่ถึง 95% แต่นี้
ประชุมไม่ได้ ครับทีนี้ทำไงฮะ
ในมาตรา 93 ของรัฐธรรมนูญก็ ระบุไว้ฮะ
ครับ
ว่าให้ดำเนินการหาที่เหลือภายใน180 วันให้ครบ
เลือกตั้ง 2 กุมภาพันธ์ 2557 ได้สสไม่ครบ
ครับ
95%
ฮะ
ไอ้ที่ได้ไปแล้ว ก็มีแล้วก็
ครับ
รับสมัครใหม่แล้วฮะ
ก็ตรงที่ว่างอยู่นะฮะ ตรงที่ไม่สามที่มีปัญหา
ครับ
ก็ดำเนินการให้ได้ตามมาตรา 91 ให้ครบ
ก็คือให้ประกาศรับสมัครใหม่
ครับ
แล้วก็ให้ในพื้นที่ที่ว่างอยู่ก็มาสมัครเลือกตั้งกันใหม่
ใช่ ฮะ
ทีนี้
ให้ถึง180 วันนะฮะ
ก็คือในระยะเวลา 180 วันต้องให้ได้ให้ครบ
ให้ครบ
เกิน 95%
ให้ 100%
ให้ 100% ใช่ครับ
เขาใช้ส่วนที่เหลือ
ครับแต่ทีนี้อันนั้นก็คือในกระบวนการของข้อกฎหมายแต่ว่าในเรื่องของ
การปฏิบัติ
หาก การปฏิบัติเนี่ยถ้าสมมุติว่ายังคงมีความ วุ่นวายเกิดขึ้นนะฮะมีทั้งในเรื่องของการหาเสียงทั้งในเรื่องของการโดยเฉพาะอย่างยิ่งวันเลือกตั้ง 2 กุมภาพันธ์ ถ้าสมมติว่าเกิดความวุ่นวายเกิดขึ้นเนี่ยจะ
ความวุ่นวายเนี่ยมันเกิดขึ้น นับตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไป
ฮะ
จนถึง2 กุมภาพันธ์
ครับ
หนักเบาขึ้นอยู่กับว่า สุเทพและผู้ชุมนุมจะเล่นแค่ไหน เช่นเดียวกัน ฝ่ายรัฐเนี่ยตำรวจจะทำหน้าที่บังคับใช้กฎหมายอย่างยุติธรรมอย่างไร
ครับ
นี่คือเรื่องที่จะเกิด
อืม ครับ
นะครับ นอกจากนั้นยังมีไฟให้หมกระพืออีกก็คือ ถ้าปปช.เขา วันที่7เขาระบุว่ามีมูลก็จะสอบสวนชี้มูล
อ๋อ ครับ
มันก็เป็น
อืม
ดินพอกหางหมู
ครับ
ไฟร้อนขึ้น
อืม
แต่ว่ามันไม่เท่ากับ เมื่อถึงกำหนดวันเลือกตั้งล่วงหน้าวันที่26
อืม
อาจจะมีปฏิกิริยาในการที่ ทำให้เกิดปัญหา
ครับ
เพื่อให้เลือกตั้งไม่ได้ เช่นเดียวกันวันที่2ก็เหมือนกัน
อืม
เป็นลักษณะเดียวกัน
ครับ
มีวิธีการหลายอย่างกกต.ต้องวิเคราะห์ดูว่าเขาจะมาไม้ไหน
อือฮึ
เช่นหรือเต็นท์
ครับ
สถานที่เลือกตั้ง
ครับ
ยกขีดไปทิ้ง
ฉีกบัตรเลือกตั้ง
หรือ เอาบัตรเลือกตั้งไปไม่ฉีก ฉีกมันโดนโทษอยู่แล้วแต่ไอ้นี่เอาไปดื้อๆเลย
โดยกฎหมายครับ อืม
หมายความว่าป้องกันไม่ให้เกิดการเลือกตั้ง
ครับ
เพราะว่าฝ่ายหนึ่งเนี่ย ระบุชัดเจนว่าไม่ให้เกิดการเลือกตั้ง
ครับครับอาจารย์ถ้าเราเห็นว่าการจะดำเนินการต่อไปในการเลือกตั้งเนี่ยเต็มไปด้วยความวุ่นวายสับสนมีปัญหาเกิดขึ้นอาจจะมีการชุมนุมมีการเกิดการจราจลมีการคัดค้านกันหลายจุดในพื้นที่โดยเฉพาะในจังหวัดภาคใต้เนี่ยถ้าอย่างนั้นเราจะชะลอไปก่อนไหมครับเราจะเลื่อนไปก่อนไหมครับเราจะหยุดแล้วมาคุยกันก่อนดีไหมฮะอันนี้เป็นทางออกหรือเปล่า
เลื่อนไปเมื่อไหร่หยุดคุยเพื่ออะไร
ครับ
ขณะนี้มันมีสองแบบ
ก็เพื่อให้มีข้อตกลงกันว่าไม่ควรจะมาคัดค้านกันแบบนี้
พูดกันว่า 2 เดือนแล้ว
อ่า ครับ
นะครับขณะนี้มันกลายเป็นว่าสองพวก
ครับ
แย่งอำนาจกัน
อืม
ในระบอบประชาธิปไตยพวกหนึ่ง ในกรอบ
ครับ
อีกพวกหนึ่งเผด็จการเอาใช้คำนี้แล้วกัน
อือฮึ
เพราะมันเป็นอย่างนี้จริงๆนะครับ
ครับ
กลายเป็นว่าขณะนี้บ้านเมืองเราไม่มีขื่อแปนะฮะ ทำอะไรไม่ผิด
ครับ
นี่เป็นอันตรายกับอนาคตประเทศสังคมไทยนะครับ การบังคับใช้กฎหมายถ้าไม่เป็นธรรมไม่ยุติธรรม และมีการละเว้น เมื่อไหร่ เกิดปัญหาแน่สำหรับสังคมนั้น
ครับ
ในทางอาชญาวิทยานี่ชัดเจนเลยนะครับ ในทางตำราเนี่ยชัดเจนเลยว่ามันจะเกิดปัญหาแต่ว่าเอาละอันนี้เป็นเรื่องของการเมืองเป็นเรื่องของการแย่งอำนาจ
ครับ ครับ
แต่มันก็เป็นตัวอย่างที่ไม่ดี
ครับ
นะครับในการบังคับใช้กฎหมายที่ไม่ยุติธรรมหรือไม่บังคับใช้กฎหมายเยอะ
ครับ
เพราะนั้นมันก็อยู่ที่ว่าการบังคับใช้กฎหมายเนี่ยแค่ไหน ต่อผู้กระทำผิด
ครับ
ในการเลือกตั้งครั้งนี้ อย่าลืมนะฮะเมื่อก่อนเนี่ย มันคัดค้านไม่ให้มีการเลือกตั้งอย่างนั้นคัดค้านได้ที่ คัดค้านแบบบริสุทธิ์ยุติธรรมหรือไม่ก่อเรื่องนะครับ แต่ขณะนี้มันขัดขวางการเลือกตั้ง
ครับอืม
มันผิดกันนะฮะขัดขวางกับคัดค้านเนี่ยมันคนละเรื่อง
ครับ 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 การที่กกต.ทำหน้าที่ในการที่จะเชิญพรรคการเมืองใหญ่2พรรคอย่างวันนี้ก็มีการคุยกันนะฮะแต่ว่าก็หาข้อสรุปไม่ได้ มันจะเป็นทางออกอะไรไหมครับหรือว่าเป็นจุดเริ่มต้นที่ดี
สองพรรคเนี่ยอีกพรรคหนึ่งเขาไม่เลือกตั้งก็มาเชิญเขามาทำไมอ่ะ
อ่า อ่าครับ อืม
ปัญหาของเขาจริงๆแล้วถ้าเลือกตั้งได้เนี่ยผมถามว่าประชาธิปัตย์และสมาชิกทุกคนจะไปเลือกตั้งหรือเปล่า
อือฮึ
ทำไมไปเลือกตั้งคุณเสียสิทธินะ
ครับ
ถ้าในระบอบประชาธิปไตยข้างหน้าเนี่ย
แต่ครั้งที่2ไม่ไปลงไม่เลือกตั้งอีกอะฮะ
มีสองอย่าง คุณไม่ไปใช้สิทธิ์เลือกตั้งคุณก็มีโทษ
ครับ
มีตัดสิทธิ์ ตาม
ครับกฎหมายเลือกตั้งครับ
กติกา นะครับ แต่ถ้าไปใช้สิทธิ์ อีกฝ่ายหนึ่งก็จะบอกว่าอ้าวไหนว่าคัดค้านเลือกตั้งไปใช้สิทธิ์ทำไมล่ะ
อืม ครับครับ
คือมัน
ครับ
ยุ่งทั้งสองอันอะตัดสินใจยากสำหรับประชาธิปัตย์
อาครับ ครับทีนี้อาจารย์มองว่ากกตต้องทำอย่างไรฮะในสถานการณ์แบบนี้เพราะกกตเองก็มีท่าทีที่ดูเหมือนว่า จะ
ไม่อยากให้มีการเลือกตั้ง
ไม่อยากให้มีการเลือกตั้งคืออาจจะเป็นเพราะว่ารู้อยู่ถ้าเกิดดันทุรังจัดเลือกตั้งต่อไปเนี่ย อาจจะจลาจลอาจจะเกิดการบาดเจ็บล้มตายอาจจะเกิดการนองเลือดขึ้นอีกก็ไม่รู้
คิดอย่างนั้นได้ยังไง
อันนี้คือข้อกังวล
หน้าที่การเลือก
ครับ
ของกกต.คือทำการเลือกตั้งให้บริสุทธิ์ยุติธรรมที่สุดจัดการเลือกตั้งให้ได้ในระบอบประชาธิปไตยไม่ว่าจะมีอุปสรรคอย่างไร
ครับ
เมื่อเช้านี้ Human Rights Watch เขาก็วิจารณ์ไปทีแล้วนะไม่อายเขาเหรอ
ครับ ครับ ฮะ
ว่าขณะนี้เราต้อง ทบทวนบทบาทหรือไม่มีประสบการณ์
ครับ
ในการเลือกตั้งว่าเอ๊ะเราจะทำไงดีวะ มองไม่ออกเหรอ ว่าเราจะต้องป้องกันยังไง ไม่ได้ประชุมกันหรือว่ามีวิธีการอย่างไรมีการระดมสมองนักวิชาการหรือที่ปรึกษาอื่นไหมที่ว่า
ครับ
ถ้าเราดำเนินการเลือกตั้งต่อไปเนี่ยเราควรจะทำยังไง
ครับ
ในสถานการณ์อย่างนี้ ทำไมไม่เข้าไปหาจุดอื่นที่คิดว่า รู้เรื่องดี
อืม
นะครับ
ครับ
หรือ ไม่ใช่เฉพาะกลุ่มสุเทพเท่านั้น
อืม
เคยคุยกับกองทัพบ้างไหม
ครับแต่ถึงอย่างไรก็ตามถึงแม้ว่าจะพยายามที่จะดันทุลังไปเนี่ยนะครับมันก็เป็น
ไม่ใช่ดันทุลังนะ
ก็คือการปฏิบัติหน้าที่
เขาหน้าที่เขาต้องปฏิบัติหน้าที่
ใช่ครับคือการปฏิบัติหน้าที่รู้อยู่ว่าวิธีการปฏิบัติหน้าที่อย่างนี้ยังคงมีการคัดค้านอยู่ตลอดแล้วก็อาจจะ
รู้อยู่แล้วว่าจะเกิดอะไรขึ้น
นำไปสู่ ก็ต้องป้องกันเหรอครับ
ป้องกันได้ไหม
แล้วมันก็ป้องกันไปเรื่อยๆจนกระทั่ง
ไม่ใช่ที่เราก็ต้องคุยกับตำรวจว่าเอ้ยคุณทำไมไม่ทำหน้าที่
ครับ
ไม่เห็นเรียกตำรวจมาคุยเลย
อือฮึ
เป็นผมผมเรียกนะ
อืม
ผมรู้จักทั้ง5คนน่ะ
ครับ
ก็ไม่อยากจะพูดว่า
อาครับ
ไม่อยากวิจารณ์เขา
อืมครับ
นะครับ
ทีนี้การดำเนินการของกกตตอนนี้เนี่ยสุดท้ายก็ถูกมองว่าพยายามขัดขวางการเลือกตั้งบ้างอย่างที่ Human Rights Watch ว่าแต่ว่าถ้าเกิดดำเนินการไปแบบนี้อาจารย์ครับคือเหมือนกับว่า ทางกกตบอกว่าทำไมคนที่มามองกกตว่าเหมือนจะไม่ค่อยให้สนับสนุนการเลือกตั้งเหมือนกับไม่ยอมรับความจริงว่าเกิดอะไรขึ้นกับ
ไม่ใช่
กระแสการคัดค้าน
มันอยู่ที่พฤติกรรมที่คุณแสดงออก
ครับ
พฤติกรรมที่คุณแสดงออกในฐานะอะไรอ่ะคุณมีหัวโขนอยู่ คุณต้องต่อหัวโขนเก่าคุณทิ้งไปว่าคุณคิดอะไรอยู่คุณเอาหัวโขนอย่างเดียวว่าจัดการเลือกตั้งให้บริสุทธิ์ยุติธรรมที่สุดทำยังไง
ครับ
มันเกิดปัญหาขึ้นตรงนี้ทำยังไงถ้าเป็นอย่างนี้ต้องทำยังไง
อืมครับคือสุดท้ายอาจารย์ยืนยันว่า
มันต้องสู้อ่ะ เมื่อมารับตำแหน่งต้องสู้
กกตจะต้องดำเนินการจัดการเลือกตั้งให้ได้
ให้ได้ถ้าจะมีอุปสรรคอย่างไรก็ทำไป
จะ อุปสรรคจะขัดขวางจะถูกต่อต้านอย่างไรก็ต้องทำนะฮะ
ถ้ามันเกิดปัญหาขึ้นมันจะฟ้องตัวมันเองว่าไปไม่ได้
อาครับ
จนปัญญาแล้ว
ครับอาจารย์โอเคถ้าเกิดว่ากกตพยายามที่จะเดินหน้าจัดการเลือกตั้งแล้วถ้าเกิดวันเลือกตั้ง2กุมภาพันธ์มีการก่อความวุ่นวายใน
ไม่มีใครเขาว่าคุณ
6-8 จังหวัดในภาคใต้นะฮะมีการฉีกบัตรมีการอะไรต่างๆก็แล้ว มันเกิดการจลาจลในบางส่วนอาจารย์จะต้องเสนอมาตรการยังไงให้
ก็ 8 จังหวัดในจังหวัดภาคใต้มันไม่มีคนสมัคร
อา
มันก็ไม่มีการเลือกตั้งอยู่แล้วกลัวอะไรหรอ
ครับ
กลัวที่อื่นมากกว่า
อืมแต่ถ้าเกิด
ซึ่งป้องกันง่ายกว่า
ถ้าเกิด จังหวัดไหนไม่มีการรับสมัครก็ไม่ต้องไปดำเนินการอะไรใช่ไหม
ไม่ต้องดำเนินการเลือกตั้ง
ครับ แต่ว่า
รอไว้ตามใช้มาตรา 93
ครับทีนี้คนที่ไปสมัครคือผู้ที่ประสงค์จะลงสมัครแต่ก็ถูกขัดขวางจากกลุ่มกปปสเนี่ยแล้วอาจารย์คิดว่าเขาต้องทำยังไงกกต.ควรจะยืด
เขาทำไงไม่ได้เว้นแต่กกต.จะทำยังไง
ใช่ควร
ให้เขาได้สิทธิ์อันนั้น
ใช่ฮะกกต.ควรทำให้ยืดระยะเวลาออกไป
ก็แล้วแต่ที่ กกต.มีทางออกเยอะแยะไปคิดเอาเอง
แต่ถ้ายืดระยะเวลาออกไปก็จะกระทบนะฮะต่อการเลือกตั้งล่วงหน้าต่อการเลือกตั้งในราชอาณาจักรต่ออะไรอีกมากมาย
มันมีอะไรหลายอย่างที่เขาสามารถตัดสินใจได้ในตอนนี้ซึ่งผมบอกไม่ได้เพราะว่าผมต้องคือถ้าผม
อือฮึ
มีทีมของกกต.อยู่เบื้องหน้าเนี่ย
ครับ
หัวหน้าส่วนทั้งหลายหรือเลขาอะไรเนี่ย ต้องให้ความเห็นแล้ว
อือฮึ
ต้องประชุมกับพวกเหล่านี้แล้วชี้มูลมาว่าเฮ้ย อย่างนี้จะทำไงอย่างนี้จะทำไง
อืมครับทีนี้ถ้ามองนั่นคือในส่วนของการจัดการเลือกตั้งแต่ว่าระยะสั้นที่จะเกิดขึ้นในวันที่13มกราคมอาจารย์คิดว่าจะเห็นการ ปิดกรุงเทพมหานครได้อย่างที่เรียกว่า น่าเป็นห่วงไหมฮะในสายตาของอาจารย์หรืออาจารย์คิดอย่างไร
คือมันเป็นห่วงสองอย่าง
ครับ
คือ เวลาไปเราไปละเมิดสิทธิ์คนอื่นเนี่ยถ้าเขาทนได้และยอม
อือฮึ
มันก็ไม่มีเรื่อง
อือฮึ
ไปละเมิดสิทธิ์คนอื่นเขาทนไม่ได้ มันก็มีเรื่อง
ครับ
ก็ขึ้นอยู่กับว่าตำรวจจะบังคับใช้กฎหมายยังไง ขณะนี้จริงๆแล้วเนี่ยกองทัพเนี่ยต้องแสดงทีท่า
อืม
ช่วยเหลือประเทศ
กองทัพถ้าเกิดเข้ามาแสดงท่าทียังไงถ้าเกิดว่ามาแสดงท่าทีสนับสนุนก็ไม่ใช่สนับสนุนคืออาจจะบอกว่าเข้ามาเพื่อจะหยุดยั้งการเกิดจลาจลหรือป้องกันปัญหาเนี่ยก็จะถูกโยงถูก ผลัก
กลัวอะไร
ว่าไปสู่การสนับสนุนฝ่ายโน้นฝ่ายนี้
เขากลัวอะไร
ก็จะทำให้สถาบันกองทัพเสื่อมเสียอีกครับว่าไม่เป็นกลางทางการเมือง
ไม่ใช่ อ้าวเดี๋ยวนี้เป็นกลางแล้วเหรอ ต้องพิจารณาตัวเองก่อนว่าขณะนี้บทบาทของตนเองในฐานะที่ดูแลความมั่นคงของประเทศเนี่ย จะต้องทำยังไงในสถานการณ์อย่างนี้
ครับ
อย่าลืมกองทัพเป็นกองทัพของพระเจ้าอยู่หัว นะครับ
ครับ
ตั้งแต่700ปีมาแล้วแต่มาเป็นต้องรับบทบาทที่จะเป็นกองทัพของประชาชนด้วย
อือฮึ
หลัง 2475บทบาทตรงนี้กองทัพไม่ค่อยชิน
ครับ อือฮึ
นะครับ
ครับ
เพราะว่ารัฐประหารบ่อย ถามว่ากองทัพเข้าใจประชาธิปไตยหรือยังว่าเขาควรจะอยู่ตรงไหน ถ้าเราทำอะไรด้วยความซื่อสัตย์ มีเหตุผลสุจริต
อืม
ตรงไปตรงมา
ครับ
ไม่มีใครว่าคุณหรอกครับ
ครับ
คุณมีเหตุผลที่จะพูดได้ว่าไอ้การกล่าวหาคนนู้นคนนี้มาถึงเราเนี่ยมันมีอยู่แล้ว นะครับ
ครับ
อยู่เฉยๆก็กล่าวหา
ครับ
เพราะนั้นถ้าเราไม่ต้องป้องกันตัวเองได้อยู่เฉยๆแต่เราป้องกันตัวเองด้วยทำให้ประเทศ
อืม
มีความมั่นคง
ครับอะฮะ
อันนี้เราเป็นหน้าที่เราใช่ไหม
ก็อย่างที่อาจารย์ว่าตอนต้นก็คือว่าตอนนี้มันมีความขัดแย้งอยู่2กลุ่มกลุ่มหนึ่งก็คือกลุ่มที่ต้องการให้มีการเลือกตั้งก็คือต้องการให้เป็นประชาธิปไตยแต่อีกกลุ่มหนึ่งก็คือต้องการที่จะ
ใช่
หยุดไว้ก่อนหรืออาจจะเป็นเผด็จการอย่างที่อาจารย์เข้าใจทีนี้ถ้าเกิดกองทัพมาทำหน้าที่ใดหน้าที่หนึ่งมันก็ต้องถูกโยงว่า
ไม่ใช่ทำหน้าที่
เช่นอาจจะบอกว่าปกป้องเรื่องของการที่จะให้การเลือกตั้งมันดำเนินไปเรียบร้อยเนี่ยก็ถูกมองว่าเข้าข้างรัฐบาล
ขณะเนี้ยเขาไม่ใช่ เขามองอย่างนั้นก็แล้วไป
ครับ
เรื่องของคนอื่น คุณพระพุทธเจ้ายังหนีไม่พ้นโดนนินทาเลย
อือฮึ
เพราะฉะนั้นเนี่ยกองทัพต้องมั่นคง ตรงที่ว่ามาเป็นกรรมการกลางเลี่ยงมาเอา
อ๋อ
ประเด็นต่อไปเนี่ยเอาละปฏิรูปการเมืองเนี่ยปฏิรูปประเทศเนี่ยไอ้ที่พูดมาเนี่ย10
ครับ
ปีทำไม่เสร็จเลย
อาจารย์มองว่ากองทัพควรจะเป็นคนกลางในการที่จะให้คุยเหรอ
คนกลางที่จะมาบอกว่าขณะนี้ต้องหยุด
แต่ว่าก็มีคนที่ไม่เห็นด้วยอีกนะอาจารย์ว่ากองทัพ่ไม่ควรจะเข้ามายุ่งเกี่ยวการเมือง
ก อน อ้าวทำไมอ่ะ กองทัพมันยุ่งกับการเมืองมาตลอดทั้งชาติอ่ะ ใครบอกไม่เกี่ยวเขาก็เป็นประชาชนเขามี
อืม
สิทธิ์เท่ากันเหมือนกัน
ครับ
เขามีหน้าที่ที่จะดูแล นอกจากบทบาทที่เป็นประชาชนธรรมดาแล้วเขามีบทบาทที่จะดูแลประเทศความมั่นคงของประเทศ ถ้าเห็นว่าประเทศมันไม่มั่นคง
อือฮึ
นะครับมีปัญหา เขาก็ต้องใช้พลังตรงนั้นน่ะซึ่งคนนับถือเพราะเขามีอาวุธด้วย
ครับ
มาพูดจากันว่าเอาละ ถ้ารัฐบาลใหม่เข้ามาเนี่ย เราจะปฏิรูปประเทศด้วย1 2 3 4 5 6 7ภายใน 3-4 ปีที่คุณอยู่
อืม ครับ
นอกนั้นก็ทำเป็น แพ็กเกจว่าอะไรบ้างที่จะต้องต่อ
อือฮึ ครับ
เป็นสัญญาประชาคมเนี่ยต่อหน้าทีวี
จะ ครับ สื่อต่างๆอา
สื่อต่างๆเนี่ยพร้อมๆกันเลยเอาพูดมาหนึ่ง
ครับ อาจารย์
ความไม่เป็นธรรมในสังคมคอร์รัปชันเรื่องการศึกษาเรื่องการกระจายอำนาจทุกอย่าง
ครับ ครับ อะกองทัพได้ทำแล้วแต่ว่าก็ล้มเหลวเพราะว่าอีกฟากหนึ่งหรือว่าอีกฝ่ายหนึ่งคุณสุเทพเองก็
ไม่ได้ทำ
ไม่ได้ทำเหรอครับเขาคุยกันตั้ง2-3รอบแล้วนะอาจารย์
ไม่ใช่ เลยไอ้นั่นมันเรียกมา ถามว่าจริงๆแล้วเนี่ย เอาละ ขณะนี้คุณทำผิดกฎหมายไม่ได้แล้ว
อือฮึ
คุณจะเจรจาไม่เจรจา
อ๋อ
มันต้องมีข้อแม้
อืม
คุณปล่อยให้คนทำผิดกฎหมายโดยที่ไม่โดนถูกลงโทษเนี่ย
อืมครับ
คิดยังไง
ครับ อาจารย์ถ้าเกิดว่า ออกมาทำบทบาทนั้นนะครับกองทัพออกมาเพื่อจะบอกว่าแต่ละ
เป็นตัวกลางไง
เป็นตัวกลางแล้วก็ให้ทุกฝ่ายทำตามกฎหมายเนี่ยนะครับ
ครับ ไม่ใช่บอกเลยว่าเอาละ ไอ้เรื่องปฏิรูปประเทศเนี่ยใครเป็นรัฐบาลครั้งต่อไปที่ได้รับเรื่องต้องทำอย่างนี้
ครับ
มันก็เบี้ยวไม่ได้แล้ว นะครับ
อืม
ถ้า นะฮะไม่ทำตามที่สัญญาไว้ประชาชนอย่าเลือกเขา
ครับ อืม
มันต้องใช้กระบวนการประชาธิปไตยเป็นหลักจอม
อืม ครับ ครับ
ถ้าเราไม่เอากระบวนการประชาธิปไตยเป็นหลักประเทศเรา ถอยหลังเป็น10 ปีนะ
ถ้างั้นอาจารย์วิเคราะห์ยังไงว่าทำไมกองทัพยังคงแสดงท่าทีที่ยังคงเฉยๆอยู่และก็ยังมีความรู้สึกว่าอึดอัดต่อภาระที่กำลังจะถูกคาดหวังจากสังคมว่าต้องเข้ามาแก้วิกฤตอีกแล้วทั้งๆที่
เรียนตรงๆนะ
ครับ
ไม่กล้าวิเคราะห์หรอกเพราะมันมีอะไรที่หนักกว่านั้นเยอะ
เออ เออ
กองทัพเป็นผู้ที่รู้ข้อมูลดีที่สุด
ครับ
ปัจจุบันเนี่ยไม่มีใครรู้ข้อมูลเท่ากองทัพ
อืม
กองทัพสามารถ ที่จะรู้ปัญหาจริงๆว่ามันเกิดจากอะไร
ครับ อา
และตัดสินใจได้ว่าควรจะทำอะไร
ครับ
ถึงจะเป็น
เป็น ครับ
ที่พึ่งของประเทศได้
อาครับเป็นไปได้ไหมครับว่ากองทัพอาจจะรอสถานการณ์ว่าถึงจุดที่จำเป็นจริงๆต้องออกมา
ไม่ใช่หรอกเขารอเป็นพระเอกก็คือรัฐประหาร
เขายังคิดอยู่เหรอ
ผมกลัวโอ้โหเป็นไปได้เสมอ
อา ครับอาจารย์ครับถ้าอย่างนั้นมัน
ก็เขาเพิ่งมาพูดมา 2-3 วัน
ครับก็ยังไม่ปิดประตูเสียทีเดียวใช่ไหมครับในเรื่องของการทำรัฐประหาร
ใช่ คือถ้าเกิดเหตุรุนแรงอย่างที่เมื่อกี้นี้ที่ผมบอกอะ
ครับ
ตั้งแต่ปิดกรุงเทพ
อา
แล้วนำไปสู่ถึงที่
ครับ
26เลือกตั้งล่วงหน้าแล้วก็วันที่
อา ครับ
2ถ้ามันมีเหตุถึงขั้น จะวินิจฉัยว่า จลาจลได้ไหมถ้าจลาจลกกต.ก็จะไม่เลือกตั้ง
อืม
แต่นี้จะก่อเหตุก่อที่ไหนกรุงเทพ
ครับ อือฮึ
ตำรวจมีไว้ทำไมอ่ะ ถ้ารู้ล่วงหน้าอย่างนี้มันก็ต้องป้องกันเพื่อให้กกต.นั้นสามารถดำเนินการเลือกตั้งไปได้
ครับ อืมครับ
มันต้องมีการประสานนะครับ
ครับ ไม่ ต้องรอให้เกิด
อ
ความวุ่นวายหรือจลาจลก่อน
ย่ารอป้องกันซะก่อน
ครับครับ
เรารู้ว่าอะไรควรอยู่แล้ว
อืม
ถ้าบอกกองทัพไม่มีข้อมูลก็แย่แล้วล่ะ
ครับ ครับอาจารย์ว่าถ้าอย่างนั้นรัฐบาลควรจะต้องเพิ่มมาตรการอะไรบ้างโอเคกองทัพก็ส่วนหนึ่งซึ่งรัฐบาลก็พยายามส่งสัญญาณให้กองทัพออกมามีท่าทีอะไรในการที่จะรักษาไว้ซึ่งประชาธิปไตยแต่ว่าถ้าเป็นอย่างนั้นเนี่ยรัฐบาลเองต้องทำอย่างไร13มกราคมรัฐบาลควรจะ เพิ่มกฎหมายที่แรงขึ้นไหมครับหรือว่าตำรวจเอง ก็ยังสามารถเอาได้เอาอยู่ได้
ไม่หรอก ประกาศอะไรไปก็เท่ากันถ้าตำรวจยังหน่อมแนมอย่างเงี้ย
อันนี้ถือว่าหน่อมแนมนะฮะแต่ว่าตำรวจเองก็ถูกมองว่าไม่เป็นกลาง
ใช่ ไม่ได้ตำรวจมีหน้าที่รักษากฎหมาย
แล้วก็เข้าข้างรัฐบาลอย่างเดียว ครับ
ใครจะว่ายังไงแล้วแต่หน้าที่คือ enforce the law
อืม
หน้าที่รักษากฎหมายอย่างยุติธรรมทำยังไง
ครับ
เพราะนั้นผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติเนี่ยต้อง action ด้วย นะครับ
อืม
รัฐบาลเนี่ย ตอนนี้อย่าไปทำอะไรเลยทำไม่ได้หรอก
อือฮึ อือฮึ
เพราะว่า ตั้ง2 ปีมาแล้วควรทำอะไรตั้งเยอะกลับไม่ทำ
ครับ อาครับอาจารย์ครับถ้าอย่างนั้นวันที่13วันที่13อาจแล้วแต่ กฎหมายจะเพิ่มเติมอย่างไรแต่ว่า2กุมภาพันธ์57ควรจะมีพรบเอ๊ยพรกฉุกเฉินออกมาเพื่อจะควบคุมให้การเลือกตั้งเป็นไปด้วยความเรียบร้อยเหตุ
ผมไม่เห็นด้วย
ทำไมครับ
เพราะว่า คุณสามารถป้องกันล่วงหน้าได้ แล้วก็ถ้าตำรวจยังทำอย่างนั้นอยู่เนี่ยมันก็ไม่มีประโยชน์เขาไม่ได้ร่วมมือทหารก็ไม่ได้ร่วมมือ
ครับ
ขณะนี้ทหารเนี่ยก็ต้องช่วยตำรวจอยู่แล้ว
อืม
ตามที่กฎหมายที่ใช้อยู่เนี่ย
อืมครับ
นะครับแค่นี้ก็พอแล้วล่ะแต่เพียงแต่ว่าการแสดง action การปฏิบัติ
อืม
คุณต้องปฏิบัติเพื่อป้องกันไม่ให้เกิดเหตุร้าย
ครับ อาครับ
ไม่ใช่ไปสนับสนุนเขา
อือฮึครับอาจารย์คิดว่าวันที่13มกราคมนี้จะปิดกรุงเทพได้สำเร็จไหมครับแล้วก็มันจะเกิดอะไรขึ้น
มันกว้างแบบบรรหารว่า
คือทำให้สำเร็จหรือสำเร็จ
สำเร็จ ก็มันเป็นบางส่วนก็อาจจะทำให้ ผมกลัวมีปัญหาความขัดแย้ง
ครับ
ระหว่างคนที่เขาสมมุติเขาอยากไปทำงานเนี้ย
อืมครับ
หรือเขาอยากจะเป็นบัตรหน้าที่อยากไปค้าขาย
ครับ
ตรงนั้นไปโดนบล็อกหรืออะไรต่ออะไรเงี้ย
อืม
หรือคนที่กำลังจะไปโรงพยาบาลพ่อแม่เขาเกิดไม่สบาย
คนพวกนี้ก็จะออกมาป่วนกลายเป็นมือที่3ที่จะมาทำร้ายม็อบเหรอฮะ
มันกลัวว่า ไม่ใช่เขาโกรธแค้นน่ะ มันสร้างความอึดอัดให้เขาแต่นี้ถ้าเกิดปัญหาขึ้นมาไปรังแกเขามากเนี่ยคนที่ถูกรังแกมากๆมันอาจจะระเบิดตุมขึ้นมาแต่ไม่รู้อะไร
อืมอืม ครับครับครับ
มันเป็นไปได้
แล้ววันนั้นเนี่ยนปชเองก็ประกาศว่าจะออกมาเดินขบวนเพื่อเปิดกรุงเทพด้วยเหมือนกันทีนี้ถ้าเกิดม็อบของนปชกับทางกปปสเกิดเผชิญหน้ากันมัน
ไม่คว
ไม่ควรอะไรไม่ควรอะไรฮะ
รที่จะมาเผชิญหน้าเพราะมันเกิดเหตุร้ายแน่
หมายถึงว่านปชไม่ควรจะออกมา
ถ้ามาก็สมมุติไปประชุมไกลๆแสดงพลังเนี่ยทำได้
ครับ อืม ครับครับ
นะครับ
มีท่านผู้ชมทางบ้านบอกว่าถ้าเกิดไม่สามารถเลือกตั้งวันที่2กุมภาพันธ์ได้อาจารย์คิดว่าจะเกิดความเสียหายขึ้นมากแค่ไหนสำหรับประเทศไทย
เอาอย่างนี้
ครับ
คุณไม่เป็นประชาธิปไตยเมื่อไหร่ไม่มีใครคบคุณ
อืม ความเสียหายด้านต่างๆก็จะตามมา
เอาแค่นี้ เยอะแยะเลยขนาดนี้มันก็เกิดอยู่แล้ว
อืม
พวกนักเศรษฐกิจก็รู้
ครับ
นะครับนักธุรกิจรู้หมดว่าเสียหายอะไรไม่กล้าพูดเท่านั้นเอง
อืมครับตอนนี้อาจารย์พูดถึงเรื่องของการใช้มาตรการทางกฎหมาย ตอนนี้รัฐบาลใช้มาตรการทางกฎหมายที่เข้มงวดจริงจังแล้วยังฮะหรือว่า ตำรวจยังคงหน่อมแนมอยู่
การปฏิบัติไม่เกิด
ฮะ
ประกาศใช้แต่การปฏิบัติไม่เกิด
อืม
เมื่อการปฏิบัติไม่เกิดเหตุมันก็เกิดได้
ครับ อืม
นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยมันอยู่ที่ว่าเหมือนโจรมันจะปล้นร้านทองเนี่ยพอตำรวจมามันไม่กล้าปล้นอ่ะ
อืม ครับ
แต่นี้ถ้าเรามีมาตรการป้องกันไว้ก่อน
อืม
นะครับ
ครับ
มันมีเยอะ
อืมครับ
ในลักษณะของกระบวนการของตำรวจเนี่ยมีเยอะ
ครับ อย่างเมื่อกี้อาจารย์บอกว่ากฎหมายไม่เด็ดขาดทีนี้ การที่กปปส
กฎหมายเด็ดขาดผู้บังคับใช้ไม่เด็ดขาด
ผู้บังคับใช้ไม่เด็ดขาดการที่กปปสซึ่งชัดเจนว่ามีความพยายามในการขัดขวางการเลือกตั้งอันนี้ก็สามารถที่จะดำเนินการทางข้อกฎหมายได้เลย
ทันทีเลย
แต่ว่าที่ไม่ทำเพราะว่าไม่ต้องการให้เกิดความ
เหตุเกิดซึ่งหน้า
รุนแรงหรือความวุ่นวายเกิดขึ้น
ผมไม่เชื่อผมว่ามันมีอะไรซึ่งยิ่งใหญ่กว่านั้น
อะไรคืออันนั้นฮะอาจารย์
ไม่บอก
<laughs> อาจารย์ขอบพระคุณมากครับคงจะมีเวลาได้อธิบายเผื่ออาจารย์จะได้บอกอีกทีในครั้งหน้านะ <laughs> ขอบพระคุณมาก
<laughs> ผมจะเลิกวิจารณ์แล้ว
ทำไมล่ะฮะ
ก็ถ้าเขามีรัฐประหารเมื่อไหร่ผมก็เลิก
อ๋อ
สู้ไม่ไหว
<laughs> ปิดตัวเองไปด้วยนะปิดประเทศและปิดตัวเองไปด้วย
ปิดตัวเองไปด้วย ครับ
อาจารย์ขอบพระคุณมากครับที่ร่วมรายการขอบคุณครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
เอาละครับนี่คือทั้งหมดของรายการฟันธงสำหรับคืนนี้ครับขอบพระคุณทุกท่านที่ติดตามชมอาจารย์อัษฎางค์ ปาณิกบุตรผมจอมเพชรประดับและทีมงานลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ